นิทานอีสปเรื่องสรรพสัตว์กับโรคระบาด กาลครั้งหนึ่งมีโรคระบาดร้ายแรงเกิดขึ้นท่ามกลางหมู่สัตว์ทั้งหลาย หลายตัวต้องตายไป ส่วนที่รอดก็ป่วยหนักจนพวกมันไม่สนใจที่จะหากินและดื่มน้ำ อีกทั้งยังลากสังขารไปมาอย่างเซื่องซึม แม้แต่ไก่สาวอ้วนพีก็ยังไม่อาจยั่วน้ำลายเพื่อเป็นมื้อเย็นของเจ้าจิ้งจอก ลูกแกะเนื้อนุ่มก็ไม่กระตุ้นความอยากอาหารให้หมาป่าจอมตะกละ ท้ายที่สุดสิงโตก็ตัดสินใจเรียกประชุม เมื่อสัตว์ทุกตัวมารวมตัวกัน มันก็ยืนขึ้นและกล่าวว่า เพื่อนรักทั้งหลาย ข้าเชื่อว่าพระเจ้าส่งโรคระบาดนี้มาเพื่อลงโทษในบาปของพวกเรา ดังนั้นสัตว์ที่ทำผิดที่สุดในหมู่เราจะถูกนำไปบูชายัญ บางทีเราอาจจะได้รับการอภัยและเป็นการเยียวยาสัตว์ทุกตัว ข้าจะสารภาพบาปของข้าก่อน ข้ายอมรับว่าข้าตะกะและสวาปามแกะไปมากมาย พวกมันไม่ได้เป็นภัยแก่ข้าเลย ข้ากินแพะ วัวป่า และกวาง ถ้าจะว่าไปแล้ว บางครั้งบางคราว ข้าถึงกับกินคนเลี้ยงแกะด้วย ทีนี้หากข้าเป็นสัตว์ที่ผิดมากที่สุด ข้าก็พร้อมจะถูกบูชายัญ แต่ข้าคิดว่ามันจะดีที่สุด หากให้แต่ละตัวสารภาพบาปของตนเอง เหมือนอย่างที่ข้าทำ จากนั้นพวกเราค่อยตัดสินอย่างยุติธรรม ว่าใครคือผู้ที่ทำผิดมากที่สุด ท่านผู้สูงส่ง หมาจิ้งจอกเอ่ย ท่านดีเกินไป การกินแกะกับเจ้าแพะหน้าโง่ มันจะเป็นอาชญากรรมไปได้ยังไง ไม่ ไม่เลยขอรับท่าน ท่านให้เกียรติพวกมันด้วยซ้ำที่กินมันเข้าไปน่ะ และว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับคนเลี้ยงแกะ พวกเราทุกตัวต่างรู้ดี ว่าพวกเขาก็เป็นแค่เผ่าพันธุ์เล็กกระจ้อยร่อย ที่แสร้งทำเป็นเจ้านายของพวกเราเท่านั้นเอง สัตว์ทุกตัวปรบมือให้เจ้าหมาจิ้งจอก จากนั้นทั้งเสือ หมี หมาป่า และสัตว์ดุร้ายทั้งหลาย ก็พร่ำพรรณนาถึงความเลวร้ายที่สุดที่พวกมันทำ ซึ่งทั้งหมดก็ได้รับการอภัย และดูจะบริสุทธิ์ไร้เดียงสาราวกับการกระทำของนักบุญ ทีนี้ก็มาถึงคราวของลาที่จะสารภาพ ข้าจำได้ดี มันกล่าวด้วยความรู้สึกผิด ว่าวันหนึ่งข้าเดินผ่านทุ่งหญ้าซึ่งเป็นของนักบวช หญ้านุ่มๆและความหิวโหยช่างเชิญชวนข้ายิ่งนัก จนข้าอดใจไม่ไหว ต้องแลเล็มหญ้านั้นเข้าไปเล็กน้อย ข้าไม่มีสิทธิ์จะทำอย่างนั้น ข้าขอยอมรับ เสียงคำรามของเหล่าสัตว์ป่าดังสนั่นขัดคอเจ้าลา นี่เองวายร้ายที่นำมาซึ่งความหายนะของหมู่สัตว์ทั้งปวง ช่างเป็นอาชญากรรมชั่วช้าเสียนี่กระไร ที่กินหญ้าซึ่งเป็นของคนอื่น แค่นั้นก็เพียงพอที่จะแขวนคอใครสักคนได้แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งลาตัวหนึ่ง ทันใดนั้น สัตว์ทั้งหลายก็เข้ามากลุ่มรุมเจ้าลา โดยมีหมาป่าเป็นผู้นำ ไม่นานเจ้าลาก็พบจุดจบ ร่างของมันถูกบูชายัญแด่พระเจ้าอย่างไม่รอช้า โดยไม่ต้องมีแท่นบูชาอย่างเป็นพิธีการใดๆทั้งสิ้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้อ่อนแอถูกลิขิตมาให้เจ็บปวดจากการกระทำอันชั่ว หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้ม ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ